เพิ่นกำลังตัดต้นไม้จ้ะพี่น้อง
En revanche, je vais regarder les courgettes des cartes.
เหลืออีก2กิ่ง ฝรั่งเพิ่นเก่งเด้อจ้ะเพิ่น ตัดแต่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นตัดแต่ง กิ่งไม้ที่สูงๆได้จ้ะ อันนี้เป็นผลงานของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มาเก็บ แต่เพิ่นก็มาเก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ยสีโทรงหนู เด้อ โอ้ย ล่นจ้าหมักนาวล่น2หน่วยเด้อหัว ปิเต็ง
Pas grave. Le tout, c'est les branches.
เด้อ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 
Le tout, c'est les branches. Hein.
หวี อังก็ระบาทัว มักนาวข่อยล่นเบิดจ้ะพี่น้อง
Il n'y en a plus. Hein.
มักนาวข่อยล่นเบิดเลยหวี
C'est pas grave.
เว้ย
Ça arrive cassé, ça va.
รอ เพิ่นอยู่ตั้งเทิงจ้ะ มะนาวจ้ะมะนาวร่วงหมดเลยต้นนั้นน่ะ บ่เหลือจ้ะพี่น้องบ่เหลือ พ่อใหญ่ขนาดพ่อใหญ่เอาบันไดมากั้นไว้ได้พี่น้องเอ้ย เบิดมะนาวข่อยไหม
Branche cassée.
ฮะ
Branche cassée.
เว้ย
Voyez.
เพิ่นเหลืออีก2กิ่งจ้า อีก2กิ่งจ้ะพี่น้อง เสียงดังๆในเสียงอันบดงาไม้นะจ๊ะเนาะ ฮักเพิกข่อยกะฮักเบิดจ้ะพี่น้อง แต่กะย่านะจ๊ะเนาะเดี๋ยวข่อยเก็บที่มันเหลือใส่ช่องฟิตจ้า ใส่ช่องฟิตให้เรียบร้อยนะพี่น้อง อะหยังทางนี้ ถ้าเพิ่นตัดมื้อนี้แล้วข่อยก็สบายจ้าปีหน้าปีไหนเนาะจ้ะเนาะ ปีหน้าปีไหนข่อยก็ได้ปลูกผักแบบสบายจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ ตัดต้นไม้จ้า <laughs> เบิดพี่น้อง หมดเลยไผ่ตูไฟ ตะไคร้ค่อยก็หมดเลย
Hein?
เอ๊ะ สิปา <laughs>
Là.
จ้า <laughs> อีบ้า
Voilà, non.
เว้ยเว้ยสวัสดี อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะเนาะ Pourquoi chérie? Pourquoi?
Non, il dit que non, parce qu'il y a plus qu'à tout, parce qu'il y a des trucs dessous.
อากุเตะ ต้นที่สองสิตัดยากจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในสวนเพิ่นเนาะ คืองามันซี่เข้าสวนเพิ่นจ้า ของข่อยนี่เดี๋ยวข่อยสิทำความสะอาดที่หลังจ้ะพี่น้อง เต็มจ้า <laughs> ผักเพื่อข่อยฮักเบิดจ้ะพี่น้องบ่คิดว่า จะเป็นแนวนี้อะนะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดให้เฮาก็ดีละสวนเฮาสิบ่ได้รกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนเพิ่นตัดแล้วเนาะจ้า เรียบร้อยจ้า ผู้บ่าวเพิ่นเก็บให้อยู่จ้ะพี่น้องเก็บให้แต่ว่าอั่น <laughs> มักนาวข่อยหล่นเบิดจ้า มักนาวกิ่งนี่นี่สามหน่วยนี่ หล่นจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็หล่นจ้ะหล่นกิ่งนี่ก็ บัดนี้เหลือหน่วยหนึ่ง หน่วยสองจ้าที่ยังเนาะจ้ะเนาะ หน่วยหนึ่งหน่วยสอง ตอนนี้พ่อใหญ่ก็คุยกับอัน คนเพิ่นที่เพิ่นสิมาติด แผงโซลาร์เซลล์นะจ๊ะเนาะ คือคนตัดไม้น่ะเก็บไม้ไปพอดีเก็บว้าย มุนเบิดพระอีตูข่อยพี่น้อง <laughs> บ่เหลือจ้า ไม่เหลืออะไรเลย พ่อใหญ่บ่บอกข่อยให้นะว่าอัน มันสิตกใส่สวนเจ้าของเธอต้องเก็บผักนั่นนั่นนี่เพิ่นบ่ได้บอกข่อยจ้ะพี่น้องข่อยก็เลยบ่ได้เก็บนะจ๊ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังเฮ็ดเอาพี่น้องเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะจ้ะส่วน อันนี้เป็นตะไคร้เนาะจ้ะตะไคร้ก็ข่อยก็สิได้ตัดใบใหม่แล้วล่ะเพราะว่างาไม้มันหักลงเนาะจ้ะเนาะเพิ่นปาดลงปาดลงเนาะนี่มันก็พังเบิดจ้า น่ะรถเพิ่นเมื่อแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักอีตูผักอีตูมุมนี้เหลือหน่อย อันนี้ก็ห้อยตีนเพิ่นจ้ะพี่น้อง ห้อยเพิ่นย่างเพิ่นหยังล่ะเดี๋ยวมื้อมีเวลาข่อยจังสิทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเสียงบดไม้เนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นสิมีรถบดไม้พร้อม พวกไม้พวกง่าไม้ที่เพิ่นตัดแล้วนะพี่น้อง มันสิสามารถบดบีบให้มันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเก็บให้เบิดจ้า นี่คือสะอาดเบิดจ้ะตอนนี้แค่ว่าผักข่อยเสียหายแค่ข่อยสิไปตกไปแต่งมันแค่นั้นจ้ะพี่น้อง ผลงานจ้า ผลงานต้นไม้สองต้นหลังเฮือนเนาะจ้า ต้นแรกเนาะจ้ะเนาะต้นทางขวามือก็คือต้นที่ตรงเฮือนเจ้าของเนาะจ้า อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นให้เขาตัดปลายมันให้พร้อม มันก็เลยเกลี้ยงจ้ะพี่น้อง ส่วนต้นที่สองนี่ บ่ได้ตัดปลายจ้า เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่บอกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่บอกเฮาก็สิไปละลาบละล้วงเฮือนเพิ่นก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้นนั้นมันก็ตรงเฮือนเพิ่นตรงนี้มันตรงเฮือนเฮาสิเฮาก็บอกเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นรับงานมาเพิ่นก็รับงานตามมัน กรรมการหมู่บ้านบอกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแค่เวลาเพิ่นมาตัดแล้วเฮามาเบิ่งแค่นั้นจ้ะพี่น้อง สำรวจทางล่างวันเนี้ยบัว
Quoi? Hein?
ผักแจนั่นเบิด
Ah, c'est mort maintenant, c'est la fin de la saison maintenant, hein. C'est plus bon, hein. Ah. On marche tout seul, hein.
เดี๋ยวเลาะสวนน้ำพ่อใหญ่ก่อนจ้ะพี่น้อง
On marche tout seul.
หักหมด ตายหมดจ้าเพราะว่าโดนไหม้เนาะจ้ะเนาะแต่ก็ดีใจเพิ่นมาตัดให้จ้า บ๊ายบายพี่ก้อน
Cassé.
ฮะ
Bye, bye, bye.
บ๊ายบาย เวอร์จ ลี
Oh, il n'a pas trop, pas cassé, ça, hein.
<laughs> ต้นมักนาวบ่หักดอก แม่ฟุยเดปักเตีย
Ah ouais, les fruits sont partis, hein.
ฟุยทอมเบ อือหือ
Mais là, il n'y en avait pas, là, il y en avait un petit peu, et ils sont tous. Et alors, il n'y en a plus un. Ah non, il en reste un.
เอาว่าเดอเดอโอ้ย
Ah, deux, deux. Manger un citron vert. <laughs>
<laughs>